ดูเรื่องต่อไปที่เป็นเรื่องที่หลายๆ คนกำลังหาทางแก้ไขกันอยู่ลงทะเบียนกันจำนวนเยอะพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
กับหนี้นอกระบบ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยปลัดกระทรวงมหาดไทยครับคุณผู้ชมเขาก็ได้ออกมาเผยยอดการลงทะเบียนหนี้นอกระบบนะครับ 11 วันรวมมูลค่าหนี้อยู่ที่ 4.57 พันล้านบาท ประชาชนนะครับก็มีการลงทะเบียนกว่า 8.6 หมื่นรายครับ นี่ก็เป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนายสุทธิพงษ์จุนเจริญครับปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านเปิดเผยถึงการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ มูลค่าหนี้รวมนะครับอยู่ที่ 4,000 นะ 570.557 ล้านบาทนะฮะประชาชนในลงทะเบียนกันไปแล้วอยู่ที่ 86,067 รายปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการปรากฏข่าวนะครับคุณยายยุพินเดินทางจากจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร้องเรียนกับสื่อมวลชน เขาบอกว่าสามีตัดสินใจ ผูกคอเสียชีวิตนะครับเพื่อนำเงินฌาปนกิจเนี่ยมาใช้หนี้เงินกู้นอกระบบกรณีดังกล่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์ลงพื้นที่กันไปนะครับเยี่ยมบ้านของคุณยายร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รายงานมานะฮะยังกระทรวงมหาดไทยจากการลงพื้นที่นะครับได้พบกับน้องสาวของคุณยายแล้วก็มีเด็กที่เป็นลูกของลูกสาวคุณยายอีก2คนเบื้องต้นเนี่ยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับก็จะให้การช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุภาวะฉุกเฉินและเงินกองทุนคุ้มครองเด็กแก่ทั้ง2คนนะครับ
ข่าวนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ เดี๋ยวในช่วงท้ายๆรายการเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ครับ
ถึงไทม์ไลน์ต่างๆ ถึงเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะ ทางด้านของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ย้ำนะคะว่าทุกพื้นที่สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ด้วยการเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้มากำหนดถึงมาตรการในการเจรจาการประนอมหนี้ทันที ซึ่งจากกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งนี้ รวมทั้งการรายงานการปฏิบัติของจังหวัดและอำเภอทั่วไปนะคะ พบว่าหลายพื้นที่ค่ะสามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดี และในหลายพื้นที่อยู่ในระหว่างการให้เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐ กระทรวงมหาดไทยได้เปิดให้รับลงทะเบียนนะคะ การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 นั่นคือออนไลน์คุณผู้ชม www.debt.do.pa.go.th นะคะ หรือคุณผู้ชมสามารถไปกันได้นะคะ ที่ว่าการอำเภอ ยุติธรรมจังหวัดนะคะ สำนักงานเขตทั่วทั้งประเทศ แล้วก็อีกหนึ่งที่นั่นคือศูนย์ดำรงธรรมค่ะ สายด่วนศูนย์ดำรงธรรมนะคะ 1567 1567 จำกันง่ายๆคุณผู้ชม 2 ช่องทางที่สามารถทำได้นะคะ นั่นก็คือออนไลน์นะคะ DOPA DOPA 1 เว็บไซต์ อีก 1 ช่องทางก็สามารถไปกันได้นะคะ ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกแห่งใกล้บ้านท่าน ศูนย์ดำรงธรรมมีทั้งศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนะคะ
ครับ
ใกล้ตรงไหนก็สามารถไปตรงนั้นได้เลยค่ะ
ต้องบอก